ทุกคนเห็นไฟข้างหลังรถไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยตู้ตู้กระจกแล้วนะคือไฟมันส้มไง เออนางก็คงแบบโบ๊ะบะอยู่แล้วแต่พอแบบออกจากไฟส้มตรงนั้นมาเจอแสงปกติอะมันเลยแบบ
เออ
สว่างหน่อยอย่างนี้
พอออกจากไฟมาแล้วแบบเออทำไมหน้าฉันโป๊ะขนาดนี้โป๊ะไม่โป๊ะธรรมดานะ แบบลอยแบบขนาดเจ๊ยังบอกเอมก็ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนคิดว่าที่เจ๊บอกว่าได้อยู่อ่ะคือแบบปลอบใจโสแล้วปะเป็นคำพูดที่แบบว่ารักษาน้ำใจที่สุดแล้ว ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าไม่ได้แม่แม่แม่โปรโมท ทำไมพี่โสต้องน่ารักอุยฉันรักเมนนี้
ไม่ได้โปรโมทอะไรเลย
เมนนี้แบบ ชมฉันอย่างเดียวเลยยืนหนึ่ง
ขายของเก่งไม่ได้โปรโมท
อ่ะพี่นุชอยู่สโมสรไหนเหรอคะ
เสียใจจังเขาไม่รู้ว่าเราอยู่สโมสรไหน
โอ้เสียใจจัง
หยอกอยู่สุพีมนะคะนุชกับโสยังอยู่สุพีมนะปีนี้ตามเชียร์ด้วยนะ
อุ้ยแกแต่เมื่อกี้แบบฟ้าผ่าแรงมากเลยอะ
ยังยังยังตกใจตะลึงความสวยความสวยของนางอยู่
<laughs> มันจังหวะแม่งได้อะเพราะเรามันปังแล้วฟ้าก็ผ่าลงมาปัง
เสื้อเอฟซี เสื้อ เอฟ ซี ไซส์อะไรคะ
เจเจโยนลูกขายขำแล้วหนึ่งเอออุ้ยอุ้ยเดี๋ยวทุกคนคะเดี๋ยววันนี้จะขอตัว ลาไปก่อนนะคะเพราะว่าความสวยมันปังจนจนปังจนไม่ไหวแล้วเนี่ยฟ้าจะผ่าเอานะคะ
ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะอย่าเป็นโควิดนะคะเพราะว่าเตียงมันจะไม่พอแล้วนะเป็นห่วงทุกคนเลย
แล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่นะคะเพราะว่ามีหลายเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังว่าแบบเออตอนไปเดทกับผู้ชายแล้วโป๊ะอะไรบ้างอะไรเงี้ยแต่คือวันนี้แบบฟ้ามันจะผ่าก็คือแบบกลัวเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่คือ
เดี๋ยวคืนนี้ไปนอนฟังกันก่อนว่ามันจะละเมออะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเมาให้ฟัง
แกแต่กาแฟพรุ่งนี้ฉันจะเอาอีกฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันจะกระจายได้ขนาดนี้พรุ่งนี้ฉันจะเอาใหม่
ไม่ถ้าจะกินกาแฟร้อนข้ามข้ามเวลาขนาดนั้นนะก็ควรจะมีแบบกระบอกน้ำร้อนแม้เก็บความร้อนอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอมันใช้ได้ขนาดนั้นจริงเหรอ
เออ ใช่ที่มันเป็นเหมือนแก้วที่เขามันเก็บความเย็นอะมันจะมีอีกอันนึงที่เป็นกระบอกแบบเก็บความร้อนอะมันเก็บได้นานนะแปดชั่วโมง
เหรอ เหรอเออฉันจะยืมที่โรงแรมได้ปะวะ
พี่นุชเป็นนักบอลใช่ไหมคะ
แกงละหนึ่ง
พี่นุชเป็นแฟนนักบอลค่ะ ยอเป็นแฟนโรนัลโดค่ะ
ไม่ได้ฉันกำลังข้างโรนัลโดอยู่ช่วงเนี้ย
ไม่โรนัลโดตกรอบ
ไม่หายคิดถึงเลยโอ้ยน้องโหนกนูน ดีนะเข้าใจโหนกนูนนี่คือแบบไม่ได้ว่าพี่โหนกใหญ่ใช่ไหมตอนนั้นก็แอบตกใจว่าแบบฉันอุตส่าห์ไปทำจมูกมายังมีคนว่าฉันโหนกนูนอีกเหรอวะ
พี่นุชวิ่งหนีไปใช่พี่กำลังจะวิ่งหนีลูก
บอกพี่นุชนอนตื่นเร็วๆหน่อย
ไม่ได้ช่วงนี้ติดซีรีส์เกาหลีมาก
พี่โสจะเปิดม่านรับอากาศอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้อีก
มันก็จะเปิดทำไมมันก็ไม่มีอากาศข้างนอกมันก็คือแอร์จากในห้องนี่แหละทุกคน งงมากโอ้มันนั่งอ่านหนังสืออยู่ริมหน้าต่างหกโมงนึกว่าติวข้อสอบโอเน็ต
ฉันก็มีอารมณ์อันนี้ของฉันบ้างสิอารมณ์ศิลป์ที่แบบเอออยากตื่นมาแบบว่าเอออ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนี่ก็คือแบบนอนไม่ตื่นถึงเที่ยงอ่ะนี่ต้องไปหลบอยู่ในห้องน้ำมาคิดดูดิไปนั่งอยู่ในห้องน้ำสามชั่วโมงอ่ะกลัวเพื่อนตื่นอ่ะว้าย มาอีกแล้ว
โอ้ยทุกคนไปแล้วดีกว่าเพราะว่าฟ้ามันแบบแรงมากเลยอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ บ๊ายบายจุ๊บ
รักษาสุขภาพด้วยนะ บ๊ายบาย